แปดสิบผ่าน กับเรื่องได้ครับผลกันไปกันไป กับตอนนี้ผู้ใดออกเวลาก่อน กับผมยาแดงคนยาแดง ขึ้นสูงสูง ลงซาซาตกใกล้ๆนี้หลาย คุณ ทำได้แน่นอน ไปที่นั่นตรงตรง
สาม สองหนึ่งไป
เพชรลำฟ้า
จังว่าเหรอ
อะไรจังน้ำจังหวะบุญ
คิดว่ามันสิผ่านก็ไล่เอา คิดว่ามันสิบ่ผ่านก็ย่างเอา
กับผมยาแดงคนยาแดง
ไป
ขึ้นสูงสูง ลงซาซาตกใกล้ๆนี้หลาย คุณทำได้แน่นอน ไปที่นั่นตรงตรง
สาม สองหนึ่งไป ประเภทลังโซ ไปลูกอ่ะ
ที่ลี่เลย
ที่นี่เลย
เออหมุนจะตองว่ะ
สมราคาจริงๆ
หลุดในจังหวัดสุดท้าย
ห้าสิบเพียง
การแต่งเนื้อแต่งตัว ขา ดีหรือว่าดีฟังมาเรื่อยๆ นะ ดีเกินครับ
สิ่งเราต้อง
อ่าเบิ่งกันไปครับเบิ่งกันไป เออเป็นแห่งหลาย ครับตอนนี้กำลังเลยสองร้อยกับยี่สิบ ครับสองร้อยกับยี่สิบกำลังเด้อ อ่าลงมองไกลนะครับ ลงทางหลวงพ่ออยู่เด้อ ระวังนะระวังนะพ่อ
กูก็ลงมาเลย
เฮ้ย จอดรถอยู่แถวนั้นได้นี่
นี่มึงเอาอะไรไล่มึงปาก
กับไว้มาอยู่องศาตรงๆมันก็เป็นรูปลักษณ์รูปแบบเบิ่งกัน สามร้อยยี่สิบผ่าน เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อ กับทางพ่อแดว่านะครับ อ่ะ ในใจพ่อแดนี่บอกว่า ว่ามันเออก็เออก็แล้ว เบิ่งกัน
สี่สิบผ่าน
น่าจะสะสะน่าจะ
ครับผม น่าจะ
อาจ
มีอะไรเลยเด้อลูกพี่
ครับผมพี่น้องนะครับ อ่ะ ให้เบิ่งนะครับพี่น้องที่รู้กันให้เบิ่งเด้อ
หมวกไปหมวกมันเด้อ
ตอนนี้มันห้าสิบห้า
ท่านที่ออกตัวนะ
ตอนนี้มันหกสิบ เบิ่งนะครับ ให้เบิ่งนะครับ เจ็ดสิบผ่าน
เอา ทุกเม็ดทุกเม็ด
แปดสิบผ่าน
เบิ่งครับพระเจ้าคนนั้นนี่ครับ
ครับเบิ่งกันได้ครับเบิ่งกันไปเบิ่งกันไป ครับตอนนี้ผู้ใดออกเวลาก่อน อ่ะยังทำเวลา ตามลงมา ปึ้ง ท่านครับโชคไขหมันมันนะครับ สามร้อยเก้าสิบห้า
สามร้อยเก้าสิบห้า
หมวกไปหมวกมันเด้
เออ
อ
ครับผม